ดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะ ราศีสิงห์นะคะ ดาวพุธอยู่ที่ตัวเองนะ ดาวพฤหัสเนี่ย <coughs> มันเริ่มเข้าไปอยู่ในเรือนที่สิบสองละ แต่สิ่งที่ดีของชาวราศีสิงห์ก็คือเจ้าดาวนะคะ ยูเรนัสอะที่มันทำมุมแบบ ค่อนข้างไม่ดีอะค่ะ มันเคลื่อนที่ออกแล้วนะ จาก เอ่อ องศาที่กดทับกับชาวราศีสิงห์ที่เคยเกิดปัญหาแบบมันคาดเดาไม่ได้เลยนะ อะไรก็ตามในชีวิตมันเหมือนแบบ วุ่นวายไปหมดนะคะ คราวนี้ดาวพุธทรงพลังอยู่ที่ตัวเอง คิดทำพูดกิจการการงานจะมีความคิดที่ดี เพียงแต่ว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนที่สิบสอง ถ้าตัวคุณนะเคยทำดี เคยแบบเผื่อแผ่คนอื่น คนที่เขาเหมือนกับที่เราไปเผื่อแผ่เขาจะ มากับกลับมาตอบแทนเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราเหมือนเคยไปทำไม่ดีเนาะ เคยใส่ร้าย เคยเอาเปรียบใครก็มีโอกาสที่มันจะส่งผล default กลับมาที่ตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ที่ยังอยู่ในเรือนที่สิบสองอ่ะ ถึงแม้ว่านะ ความคิดคุณจะเหมือนแบบพยายามโลดแล่นจะสร้างเนื้อสร้างตัวคิดทำนู่นทำนี่เนี่ย แต่ก็จะแอบแฝงด้วยความใจร้อนน่ะ มีอยู่ในตัว แต่ว่าดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนที่สิบสองอ่ะ ก็คือเราจะมีความกลัวๆกล้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนยังเป็นความคิดมากอยู่ ถ้าในช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ของชาวราศีสิงห์คือขอให้รอพ้นวันเกิดของตัวเอง ถ้าช่วงนี้ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่สิบสองเนี่ย พยายามไปทำบุญ กรวดน้ำ ทำบุญกับสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อแผ่ มีจิตใจเมตตาหรือสวดบท ขอขมาพระรัตนตรัยนะคะ นะ จะทำให้เหมือนกับอะไรก็ตามที่เราเคยทำไม่ดีหรือเราไปขอขมาอโหสิกรรมให้เขาอะไรเงี้ย พอมันถึงวันเกิดเนาะ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ตัวเอง ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของคุณ คุณจะทรงพลัง แถมมันไปอยู่กับดาวพุธอีก ความคิดการสร้างอะไรเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบเราจะโดดเด่นน่ะ คนจะเห็น คนจะมองเรามาที่เราชัด การงานจะโดดเด่นนะ งานโดดเด่น เงินมันก็จะมาถูกไหมคะ นะคะ โอเค นะ การเงินช่วงประมาณสัก เอ่อ ต้นต้นเดือนนี้ยังดูเครียดเครียดอยู่นะ เออ ยังดูเครียดเครียดอยู่ เงินมีโอกาสได้เงินแบบปุบปับ แต่ก็มีโอกาสเสียเงินแบบปุบปับด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างไรก็ตามคนวัน เอ้ยไม่ใช่คนชาวราศีมังกรขับรถให้ระวังเรื่องล้อหรือระบบช่วงล่างนะคะ มันมีโอกาสเสียหรือว่ามันแบบเหมือนมันหนืดหนืดขับไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ย หรือไปเจอบนถนนหนทางที่มันดูรถติดมันดูแออัดอะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังนะคะ คราวนี้โอกาสที่ดีๆของชาวราศีสิงห์ก็คือนะคะ ช่วงประมาณสัก ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะ ชาวราศีสิงห์คุณจะมีโอกาสได้แบบเหมือนไปเจอออกไป สังสรรค์ ออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย หรือไป ทำกิจกรรมอะไรที่ เป็นงานเสริมอะไรของเรา หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้ตั้งใจ ออกไปเดินทางอะไรเงี้ย แล้วเผลอๆเราไปเจออะไรที่มันแบบว่า อาจจะไปเจอคนเจอความรัก หรือแม้กระทั่งไปเจอ connection อะไร ไปเจออะไรที่มันสามารถมาช่วยส่งเสริม ทำให้เราได้จุดประกายความคิดหรือมีช่องทาง open อะไรใหม่ๆได้นะคะ